โอเคสำหรับ Lightroom CC หรือ Lightroom 6 ที่เรียกกันเนี่ยนะครับ ก็เรื่องต่อไปที่จะคุยนะครับ ซึ่งคนก็คงมีข่าวรั่วมาบ้างแล้วล่ะว่ามันทำ HDR ได้เลย ไม่ต้องเข้าไปที่ Photoshop เหมือนกันนะครับ ก็ขอโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับรูปนี้ เป็นรูป ที่ผมถ่าย งานเหมือนกันนะครับ ก็ ถ่ายมา 5 รูปนะครับ เปลี่ยนทำ bracket เปลี่ยนค่า exposure ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำ HDR กัน ทำ HDR เลยครับ ก่อนที่เราไปปรับแต่งอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราถ่ายมาโอเคแล้วทำ HDR เลย เข้าไปถึง ก็ Photo Merge HDR มันก็จะเปิดหน้าต่าง HDR ขึ้นมานะครับ ว่าไป นะครับ Auto Align คือให้มันถ้าเกิดมันเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับ ให้มันเรียงกันให้เรียบร้อย Auto Tone คือให้มันปรับแต่งให้เลย HDR ปรับแต่งให้เลยนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ทำเกินไปนะ รูปที่ส่วนที่มืดเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้มันมี noise ขึ้นเยอะได้ ถ้าเกิดใครอยากจะทำเนียบๆให้เอา Auto Tone ออกแล้วก็ ไปปรับแต่ง ที่ Develop Module ด้วยตัวเอง work กว่า ผมชอบเอา Auto Tone ออก แต่ตอนนี้เนี่ยตอนการสาธิต ผมอยากทำให้มันเป็น default คือเป็น Auto Tone ให้ดูก่อน นะ รอแป๊บนึงนะครับ HDR เนี่ยมันคำนวณเยอะ เลยกว่า Panorama อีก โอเค Auto Tone ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาก็ดีประมาณนึงนะครับ บางทีคนเห็นเนี่ยมันจะเห็นหยักๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการ preview นะครับ หน้าต่างตรงนี้ถ้าเกิดไม่ชอบว่ารู้สึกเล็กไปยืดออกมาได้ แต่มันจะยืดได้ส่วนประมาณนึงแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ถึงกับ 100% ขนาดไฟล์ภาพ เพราะว่ามันเป็น preview ให้เราดูเฉยๆนะครับ ก็โอ้ผมทำมีฝุ่นด้วย ในเซนเซอร์ ก็จะเห็นว่ามันเก็บโทนมาได้ดีประมาณนึงเลยนะครับ รูปนี้เนี่ยขอแนะนำให้เช็ค Show Deghost Overlay เอาไว้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อ๋อ จริงๆแล้วใน Deghost มันจะต้องเป็น amount none นะ default เนี่ย Deghost จะเป็น none Deghost คืออะไร Deghost คือ อะไรในรูปเนี่ยนะครับ บางส่วนมันอาจจะเป็น เคลื่อนไหวอะ มีการไหวๆ เช่นเราถ่ายพาโนรามา แล้วต้นไม้ไหว ใบไม้มันสั่น หรือว่าอย่างรูปนี้นะครับ ผมถ่ายทะเลเนี่ย คลื่นมันวิ่งตลอด ถ้าเกิดเราไปทำ deghost นะครับ บางทีมันก็จะเห็นเป็น เหลื่อมมันเบลอแปลกๆนะครับ ให้มันคำนวณ deghost amount นะครับ low medium high แล้วแต่ ว่ามันเคลื่อนเร็วแค่ไหน นะครับ อย่างรูปนี้ มันเป็นทะเลอะนะ มันก็ต้องเคลื่อนเยอะเหมือนกันแหละ ผมลอง medium ดูซิ มันก็จะจัดการคำนวณให้อีกทีนึง พอคำนวณเสร็จนะครับ มันก็จะจัดการลบความเบลอที่มันซ้อนกันไม่เหลื่อมไม่พอดีเนี่ยออกไปคำนวณให้เรา ให้มันออกมาเป็นภาพที่คมชัด ประมาณเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเกิดเราเช็ค Show Deghost Overlay จะเห็นว่าส่วนตรงนี้แหละ คือส่วนที่มันเห็นว่า มันมีปัญหาซ้อนกันแล้วมันแกว่ง มันก็จะจัดการคำนวณแล้วทำให้ ส่วนที่แกว่งเนี่ย มาต่อกันให้ดี นะครับ ผมเอา medium นี่แหละ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ auto tone เนี่ย ภาพมันจะเป็นแบบนี้ คือ มันเอามาซ้อนกันให้เสร็จแล้วไม่ปรับแต่งให้ แต่โทนได้แล้วล่ะ แต่มันไม่ automatic ปรับค่าอะไรใน Develop ให้เลย ผมชอบแบบนี้มากกว่า บางคนชอบแบบนี้ก็โอเคนะ แต่ว่ามันเราไปปรับแต่งได้ข้างในทีหลัง แต่ผมชอบทำเอง ก็ลอง merge เลยครับ พอ merge นะครับ มันใช้เวลาประมาณนึงอะครับ พอ HDR เนี่ยใช้เวลาพอสมควรในการที่จะ create นะครับ แต่รูปนี้ก็น่าจะโอเคไม่นานเท่าไหร่ รอแป๊บนึงนะครับ สำหรับ HDR เนี่ย มันอยู่ที่การถ่ายนะครับ คุณต้องเก็บโทน มาให้ครบๆ ถ่ายรูปสำหรับเก็บรายละเอียดส่วนมืด ถ่ายสำหรับเก็บรายละเอียดส่วนสว่าง เช่นตรงนี้ผมถ่ายรายละเอียดเก็บรายละเอียดส่วนสว่างมา เก็บมาประมาณหนึ่ง นะครับ ถ่ายมากลางๆ ถ่ายเก็บรายละเอียดส่วนมืดให้มันได้เยอะๆนะครับ ก็หลาย stop อยู่รูปนี้ เพราะว่าข้างในกับข้างนอกมันต่างกันเยอะ นะครับ นี่ขนาดใช้รอเวลาที่เย็นๆแล้วนะ แสงไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาปรับแต่งข้างนอกเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ละนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้จะเห็นว่าเป็นนามสกุล DNG เหมือนกันกับ Panorama ก็จะมีการใส่เห็นไหมครับนามสกุล HDR มาให้ แล้วก็ รูปมันยังดูไม่เห็นสวยเลยใช่ไหม เข้าไปที่ Develop Module นะครับ จากนั้นก็อาไปลบฝุ่นซะหน่อย ขอลบฝุ่นนิดนึง ปึ๊บ มันเหลื่อมกันไม่ดีนะครับ ผมเอาขึ้นมัน อีกนิดนึง โอเค นี่ได้ละ จากนั้นนะครับ เราก็ไปปรับแต่งตามปกติเลยครับ ดึง Shadow ขึ้น ดึง Exposure ขึ้นอีกหน่อย นะครับ ดึงไฮไลท์ลง ใช่ไหม แล้วก็เอา รายละเอียด detail ขึ้นอีกนิดนึง ดึง Clarity อีกหน่อย Contrast อีกนิดนึง ปรับให้สว่างอีกหน่อย โอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ตรงนี้มันดึงกลับมานะครับ ก็ใช้ Radial Filter ครับ ลองปรับเยอะๆเลย เพราะ Radial Filter เนี่ยเราปรับได้ตลอด เราก็ไปปรับเลยครับ เอาแค่ไหนก็ได้นะครับ การปรับนี่มันไม่ใช่แบบทำแล้วได้เลยนะ ก็ปรับไปก่อนนะครับ ให้มันได้ประมาณหนึ่ง เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยแหละครับ โอเค แล้วก็ไป brush ออกได้ การ brush นี่นะครับ เป็นอีกอันที่เป็นอันใหม่ของ Lightroom 6 นะครับ คือใน Radial Filter ใน Graduate Filter พวกนี้คุณสามารถมี brush ไปบวกเพิ่ม นะครับ ขอ Command Z ก่อน หรือว่า ลบออกก็ไปกด Option หรือ Alternate ใน PC Option ใน Mac Alternate PC นะครับ brush กลายเป็นลบ ผมขอตั้งเยอะๆเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆจริงๆจะทำละเอียดกว่านี้ เนี่ยครับ ก็ไปลบเอาส่วนที่ไม่อยากให้ Radial Filter เนี่ยมันทำงานออกไป ขอทำเร็วเลยนะ จริงๆต้องทำละเอียดกว่านี้นะครับ เนี่ยก็ไปเอาออก อุ้ย เยอะไป จริงๆไป brush เพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับ brush เป็นบวกก็ได้ ถ้าเกิดเราปล่อยเนี่ย brush เป็นบวก อย่างสมมติว่าผมทำอย่างนี้ใช่ไหม บวกผมก็ไปบวกเพิ่มได้ ผมขอปรับ flow ให้เยอะๆหน่อย ผมก็ไปบวกเพิ่มได้ คือมันบวกเพิ่มบวกลดได้นะครับ แต่ว่า ขอเป็น ละไว้ในฐานเข้าใจแล้วกันเนาะ เพราะว่า วิดีโอเนี่ยมันต้องเร็วนะครับ ขอทำคร่าวๆให้ดู ประมาณนี้ โอเค ผมก็ลดความเลื่อนออกนะครับ ปรับสี ปรับอะไรเข้าไปนะครับ ปรับ Clarity Contrast นะครับ ได้ละ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่คือปรับความเร็วนะ จะให้ฟ้าทะเลเป็นสีแบบไหนว่าไปเลย เอาเป็นคร่าวๆแบบประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำให้ดูอีกที สำหรับเรื่องของ brush ที่เพิ่มเข้ามาใน Lightroom หรือพวก adjustment local adjustment ต่างๆ พวกนี้ นี่แหละครับ แค่นี้ก็จะทำ develop module ได้ ทำ HDR ได้เจ๋งแล้ว นะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปเปิดโปรแกรมอื่น ใครมีข้อสงสัยเขียนถามไว้ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ HDR ต่อไปไม่ต้องไปเปิดใน Photoshop อีกแล้ว นะครับ Lightroom ทำได้เร็วด้วย โอเคครับ เอาไว้เจอกันคราวหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอื่นๆที่เหลือ ใน Develop การที่เพิ่มขึ้นมาใน Develop Module ของ Lightroom CC โอเคครับ สวัสดีครับ